สวัสดีค่ะ เรามา วันนี้นะคะ เรามาทำ ผัดมะเขือยาวนะ จะทำผัดมะเขือยาวนะ ก็หั่นเรียบร้อย แล้วก็แช่น้ำเกลือนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องทำให้ มะเขือยาวสุกก่อนนะคะ โดยที่เราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เราจะใช้นี่ค่ะโหระพานะคะ เพราะว่ามะเขือยาวจะเข้ากับโหระพานะคะ เข้ากันดีมากนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ หมูสับ ส่วนพริกก็จะใช้มะเขือ เอออะไร กระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกสดพริกแห้งนะคะ ตำนะ ก็ นกก็จะขอเวลาไปเตรียมนะ เตรียมพริกก่อนนะคะ ขออภัยนะ พูด ตะกุกตะกักยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ขำตัวเองนะเนี่ย โอเคนะคะ มะเขือก็สุกแล้วนะคะ เข้าไมโครเวฟสุกแล้วนะคะ กระทะก็ตั้งเรียบร้อยนะ แล้วก็จะเอา หมูสับลงรวนเลยนะคะ อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ สามสิบ สามสิบกว่าองศาได้นะ พรุ่งนี้ยิ่งจะร้อน แล้วก็วันจันทร์ก็ยิ่งจะร้อนนะ วันนี้วันเสาร์นะ ที่แคลิฟอร์เนีย หมูเขาจะชอบจับกันเป็นก้อนนะคะ ต้องระวัง แล้วนกก็จะเอาอ่า นี่นะพริกโขลกเรียบร้อยนะ เอ่อคลุกเคล้าแล้วนะคะ เปลี่ยนตะหลิวนะ ว่า เนื้อหมูเขาจับกันเป็นก้อนนะคะ บี้ไม่ได้ตะหลิว ตะหลิวพลาสติกนะ บี้ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนนะอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามะเขือลงนะคะ ไม่ได้กินนานนะคะ ผัดมะเขือยาว โหระพาเนาะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลา ใส่ทุกอย่างนะนี่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำปลาเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ต้องระวังนะ ตาลทรายนะ แล้วก็พริกชูนะ ก็เดี๋ยวชิมรสดูนะว่ารสชาติจะเป็นเช่นไร ขอน้ำปลานิดหน่อยนะ ส่วนสีสันรสชาติอย่างอื่นก็ได้ที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะใส่ ใบโหระพาเลยนะคะ ยัมมี่ค่ะ ยัมมี่งานนี้ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอ้ย แซ่บยัมมี่อีกแล้วค่ะวันนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย รสชาติได้ที่แล้วนะคะ โอ้ อาหารยัมมี่แล้วค่ะวันนี้นะคะ มะเขือยาวผัดหมูสับใส่โหระพานะคะ อาหารง่ายๆนะ แต่ไม่ค่อยได้มีเวลากินนะคะ ก็ อาหารไทยนะหลากหลายมากค่ะ ก็ปรุงง่ายนะ น้ำตาลชูรส น้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเพื่อน ฝากเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าชอบมากก็กดแชร์ได้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์นะคะเพื่อน เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ จะได้ สู้ฝ่าฟันกันต่อไปนะคะ love love นะเพื่อน enjoy ค่ะ ผัดมะเขือยาวค่ะ Love love ค่ะ bye thank you my friend thank you for support appreciate bye.